สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาดูหน้าร้านกันนะคะ หน้าร้านวันนี้ก็ไม่มีฝนตกนะคะ จะเอ่อแดดออกนะคะ แล้วก็แดดจะแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาดูเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าที่ตัดไว้สองคนหนึ่งนะ นี่วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แต่ว่าแอบร้อนมากๆนะคะ แดดก็ร้อนมากนะคะนี่ นี่นะ อันนี้ก็เพิ่งยกหญ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หญ้าตัวอย่างนะ แล้วก็สต็อกหญ้าตรงนี้ก็เริ่มน้อยแล้วนะคะ ต้องสต็อกเพิ่มแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะ อันก็หญ้าตัวอย่างนะคะวางไว้ อันนี้จอบนะ ซื้อมา ซื้อมายังไม่ทันได้ใช้งานนะคะ ร้านวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่อันนี้จะเป็นคู่มองนะคะ ที่สอนพิเศษนะคะคู่มองแล้วก็ อันนี้กรุงเทพประกันชีวิตนะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น บังคับคดีนะคะ หน้าร้านก็จะอยู่ใกล้ๆตรงข้ามกับแบบนี้นะ นี่จะมียูเทิร์นอยู่ตรงนี้นะคะบางคนไม่รู้นะคะ นี่จะเป็นยูเทิร์น นี่นะคะมาจากนี้จะเป็นห้าแยก มาก็จะใกล้ตลอจะเห็นป้ายตลอแบบนี้นะคะ หน้าร้านก็มีเท่านี้ค่ะวันนี้